สวัสดีครับ คุณอยู่กับผมเก่งช่องนักบอลพันล้าน คลิปนี้ผมมาจัดนักเตะฟอร์ม A ลุยแรงกันครับ ว่าจะเดือดจะโหดแค่ไหนครับดูฮะแต่ละคนเนี่ยฟอร์ม A หมดเลยนะฮะ เริ่มต้นที่คนแรกครับ ผู้รักษาประตูเป็นติโมกูตัวครับ แบ็คขวาเป็นปาวาแบ็คซ้ายเป็นเชฟเชนโก้ครับเซนเตอร์แบ็กสองคนครับเป็นอาเบลิกลาป็อก ยืนคู่กับเฟอร์กิลฟันไดนะครับกองกลางสามคนครับปาเลล่าครับคนคนแรกคนที่สองเป็นเฟสแล้วก็คนที่สามเป็นโทลิซอนนะฮะ กองกลางตัวรุกครับเป็นโมเซล่าครับสู่หน้าตัวเป้าครับเคลิยานเอ็มปาเป้ยืนคู่กับคาริมเบนเซม่านะครับโอ้โหแต่ละคนนี่เดือดๆโหดๆกันทั้งนั้นครับแต่ว่าบางคนเนี่ยยืนกับทีมนี้ยังค่าพลังไม่เต็มร้อยนะฮะผมก็ลองจัดเล่นๆดูครับอาจจะมีเวอร์เวอร์บ้างนะฮะในบางจังหวะ <laughs> อันนี้ต้องขออภัยไว้ด้วยครับมาฮะ rank พันห้าครับดูซิว่าจะสุ่มเจอ rank เท่าไหร่ครับวันนี้ เจอ rank พันสามครับแล้วเหมือนเอา base player มาเล่นครับ base player ที่ค่าพลังโหดๆนะเหมือนเพิ่งเปิดใหม่ด้วยนะอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะอีกฝั่งหนึ่ง แต่ทีมผมเนี่ยไม่สนใจครับผมเลือกนักเตะฟอร์ม A ลงมาครับ มาครับเรามาเริ่มกันเลยครับอีกฝั่งหนึ่ง rank พันสามครับดูซิว่าจะเดือดจะโหดแค่ไหนครับฮาแลนด์ฮาแลนด์เล่นกับเนย์มาร์แล้วฮะอีกฝั่งหนึ่งพยายามเติมเกมรุกบุกขึ้นมาได้เยอะมากๆครับแล้วหลังห้าแบบนี้ฮะบอกได้เลยรับดุๆเลยฮะ กองหลังสามกองกลางสองแล้วก็กองหน้าอีกสามคนครับแผนนี้ผมเคยรีวิวไว้แล้วครับไปดูความโหดเอาเองครับว่าโหดแค่ไหนครับขึ้นแรงพันห้าได้สบายมากๆครับแผนนี้ครับ นี่ฮะแล้วกองกลางสองคนครับคอยเติมขึ้นมาครับอีวานลาคิติยืนคู่กับเซกิโอบุสเกต เอาฮะแล้วจังหวะนี้อีกฝั่งหนึ่งบุกครับแหมช่วงแรกนี่โดนบุกตลอดเลยครับฮาแลนด์จับบอลไม่อยู่ครับจังหวะนี้แล้วจะได้แทงบอลขึ้นมามั่งครับผมเอาไปเร็วเอ็มปาเป้แซงขึ้นมาเอ็มปาเป้วิ่ง speed ขึ้นมาแล้วแทงทะลุมาได้ด้วยเอ็มปาเป้จ่ายลูกนี้ถึงเบนเซม่าหรือเปล่าก็ไม่ถึงครับโดนสกัดออกมาได้ครับแมสซี่อีกฝั่งหนึ่งได้บอลครับแล้วจ่ายมาแม่นๆกับฮาแลนด์ฮาแลนด์พลิกบอลมาก็โดนดักนะฮะนักเตะฟอร์ม A เนี่ยมันเล่นค่อนข้างดีนะฮะแต่ว่ามีเฟสแล้วก็มีโทลิซอนนะฮะที่จะเข้าใจกับแผนนี้ยังไม่ค่อยไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ฮะเฟสเนี่ยแค่แปดสิบฝ่าเองครับ แน่แต่ว่ามหาเทพเฟสเรามันเทพอยู่แล้วนะ เฟสมันเทพอยู่แล้วครับไม่ต้องเข้าใจอะไรกับแผนมากมายครับนี่ฮะหน้าที่ของเขาคือการเล่นเล่นบอลอย่างมหาเทพนะดูฮะวิ่งไล่กับเฟส <laughs> อันนี้แซวนะแซว <laughs> แฟนแมนยูคงไม่โกรธกันนะครับมาครับ มาที่ฟันได ฟันไดดูจะงงๆนะเพราะว่าผมเพิ่งจัดนักเตะ ชุดนี้ครับแผนครั้งแรกเลยครับ นักเตะชุดนี้กับแผนนี้ครั้งแรกเลยอะ <laughs> อาจจะดูงงๆไปนิดนึงครับแต่ว่าก็ยังพอเล่นได้อุ้ยหลังห้านี่มันดุจริงๆครับแม่จะขึ้นก็ติดจะแทงก็ติดนะเอาแล้วยังไงครับจังหวะนี้มันติดไปหมดครับต้องให้มหาเทพเฟสจ่ายให้แล้วเอ็มปาเป้จะพลิกไปก็ยังติดอยู่ครับ มาครับบาเลล่าจ่ายมาที่โมเซล่าแล้วถึงเอ็มบัปเป้ลูกนี้ยังได้อุ้ยอาริซอนก็ฝาไว้เหนียวเลยครับไม่มีกระชอกถ้ามีกระชอกนี่โดนนะอเล็กซานเดอร์โนอาโนจ่ายออกมาที่เมสซี่เมสซี่ยังไงครับจังหวะนี้เมสซี่เลียงบอลมาแล้วจ่ายมาฮาแลนด์ฮาแลนด์พลิกแล้วฮาแลนด์พลิกมาแล้วลูกนี้จ่ายมาลาคิติดจะได้ยิงหรือเปล่าโอ้โหกองหลังเราช่วยกันลุมฮาแลนด์ฮาแลนด์ได้ยิงแต่ว่าลูกนี้ก็ออกไปครับโอ้โหพลิกตัวยิงเลยครับเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ลูกนี้ก็ยังธรรมดาไปครับยิงง่ายไปครับตุกูตัวเหนียวนะ ถ้าเกิดฟอร์ม A เนี่ยบอกได้เลยครับติดผู้รักษาประตู top ๆของเกมนี้แน่นอนครับเหนียวมากนะติโมกูตัวเนี่ย มาครับมาที่เอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้จ่ายมาที่ โมเซล่าแล้วแตงทะลุมาแม่ไม่ถึงเอ็มบัปเป้ครับยังได้อยู่เบเซม่าอ้าวแล้วโดนแย่งมา ฮาแลนด์จะพลิกไปก็โดนดักแล้วฮะอีกฝั่งหนึ่งน่าจะเป็นสายพลิกนะผมมีแอเมริกลาป๊อกกับ ฟานไดก็ไม่ต้องกลัวครับสายพลิกก็พลิกเถอะฮะมีความแข็งแกร่งอ้าวแล้วเจ้าจังหวะนี้เอ็มบัปเป้ได้บอลแล้วจ่ายมาโอ้โหเรียบร้อยครับกาเลมเบนเซม่าได้ยิงจ่อๆก็ไม่เหลือนะฮะโอ้โหลูกนี้กองหลังเขาหลุดเองครับแล้วโอ้โหดีใจกันสามคนแบบนี้ครับเฟสก็มาครับโอ้โหมหาเทพ นี่เป็นไงฮะเป็นไง นี่เพื่อนผมเก่งไหมเฟสบอก <laughs> เอาอะนำหนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วครับนาทีที่สี่สิบสี่แล้วไม่มีทดเวลาบาดเจ็บเลยครับเกมนี้โอกาสยิงหนึ่งครั้งตรงกรอบหนึ่งครั้งแล้วเป็นประตูเลยครับ โอ้อีกฝั่งหนึ่งก็มีโอกาสยิงครับแต่ว่ายังไม่เป็นประตูนะครับ ครึ่งหลังผมก็ไม่เปลี่ยนใครแล้วนะจะเล่นชุดนี้แหละฮะแต่ว่าอาจจะมีเปลี่ยนในอีกสักอ่าหกเจ็ดสิบนาทีนี้อาจจะมีเปลี่ยนผู้เล่นลงไปอีกสักคนสองคนนะครับ มาครับ มาดูกันต่อครับจังหวะนี้อีกฝั่งหนึ่งบุกขึ้นมา อย่างไงครับเล่นเกมรับเดือดเดือดโหดๆครับผมพยายามเล่นเกมรับให้ดีที่สุดครับโอ้แล้วฮาแลนด์มันบุกขึ้นมาอีกแล้วได้ยิงโอ้โหนี่ไงฮะนักเตะฟอร์ม A ยิงมาก็ไม่เข้าครับติโมกูตัวเซฟไว้อย่างสวยครับโอ้ยลูกนี้ยังง่ายไปครับฮาแลนด์ต้องจอๆโล่งๆคนเดียวครับถึงจะยิงผมเข้านะกูตัวบอก <laughs> เอาจังหวะนี้อัมบอได้ใส่แล้วลูกนี้ก็ติดเฟสครับมหาเทพแม่มหาเทพเทพนี่ยืนถูกที่ถูกเวลาตลอดนะฮะเฟส ไปโยนเข้ามาแล้วมงก็ยังไม่เข้าครับเหนียวแค่ไหนก็คิดดูเอ้ายังไงยังคุกคิกยังเล่นได้ยังได้อยู่เอ็มบัปเป้มาที่ เบนเซม่าเบนเซม่าออกมาด้านข้างครับนี่ฮะ บาเลล่าแทงขึ้นมาแม่ไม่ถึงคุยนิดเดียวครับอาราบาอาราบามาแล้วอีกฝั่งหนึ่งจะได้ส่วนก็โดนดักไว้ได้ครับบาเลล่าบาเลล่านี่เดี๋ยวผมไว้รีวิวให้ดูนะฮะเก่งเหมือนกันครับโหดมากๆครับ overall ในตันเก้าสิบเจ็ดอ้าวดูจังหวะนี้ก่อนครับแม่เกือบไปครับวาลานดักไว้ได้เฟสมหาเทพจ่ายมาแล้วลูกนี้เอ็มบัปเป้ได้พลิกโอ้โหต้องให้มหาเทพจ่ายครับถึงจะมีโอกาสได้ยิงนะ อ้าวเฟสวิ่งลงมาช่วยแล้วครับ วิ่งลงมาแล้วครับจังหวะนี้เมสซี่จ่ายให้ฮาแลนด์แล้วจังหวะนี้เบียดกับลาป็อกครับโอ้โหลาป็อกเอาชนะได้แล้วจ่ายออกมาด้านข้างครับลูกนี้มีวาเซียวครับเชฟเชนโกมาที่บาเลล่าครับอ้าวจังหวะนี้มา
Just have to hurl everything at it.
เอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้จ่ายกับเบนเซม่าก็ติดอีกแล้วครับจังหวะนี้ยังไง มาที่เนย์มาร์เนย์มาร์แทงขึ้นมาครับฮาแลนด์ฮาแลนด์ได้จอๆหรือเปล่าโดนฟานไดดักไว้ได้ครับนี่ฮะฟานไดฟอร์ม A ก็จะประมาณนี้ โอ้ยถึกอึดทนแล้วแข็งแกร่งมากๆครับดักบอลดีสุดๆครับอ้าวมาดิมาดิฟานไดรอครับมาดิก็มาดิครับนี่ฮะเจอแค่บาลเดล่าแรงแย่งก็แย่แล้วครับจังหวะนี้ บอลออกไปครับแล้ว นี่ฮะกดหยุดเวลาครับเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนตัวนิดหนึ่งครับเอามหาเทพออกนะเดี๋ยวอีกฝั่งหนึ่งจะไม่มีโอกาสได้ยิงครับเดี๋ยวเอามหาเทพออกครับเอา นี่ฮะเปลี่ยนเบนเซม่าออกครับแล้วก็เอาอินซากี้ลงมาครับนี่เอามาเทอุสลงมาครับนี่มาเทอุส ฟอร์มก็ดีมากๆเหมือนกันครับเกมนี้อ้าวเดี๋ยวคอยดูครับว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างครับเอาอินซากี้ลงมาแล้วครับอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยอาจจะเปลี่ยนตัวอะไรลงมาครับเดี๋ยวคอยดูครับว่าเปลี่ยนใครลงมากันบ้างนะฮะ มา ต่อกันเลยครับต่อกันเลย สุดมันเกมนี้ เอาครับผมเปลี่ยนครับอินซากี้แทนเบนเซม่าครับเอาอีกฝั่งหนึ่งเล่นแล้วครับจังหวะนี้ยังไงคริสเตียโนโรนัลโดได้ใส่ก็ติดนะฮะโอ้โหเอาลาคิติดออกครับเอามาคินยอสเข้ามาครับอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็เอาเมสซี่ออกเอามาเลสลงมาครับ เอาเนมาออกเปลี่ยนเป็นคริสเตียโนโรนัลโดนะฮะอีกฝั่งหนึ่งเอ้าจังหวะนี้ขึ้นมาแล้วผมขึ้นมาบ้างแล้วครับเอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้ speed มาครับฟอร์ม A ขนาดนี้ speed ใครเอาไม่อยู่จังหวะนี้ โอ้ยซูเล่ยังแข็งแกร่งครับยังแม่เอาชนะเอ็มบัปเป้มาได้ครับจังหวะเบียดแบบนี้ครับเอ้าจังหวะนี้โอ้ยจะหลุดก็โดนเกี่ยวไว้นิดหนึ่งครับ อเมริกลาป๊อกโอ้ยกองหลังฟอร์ม A ยังเดือดนะ ไม่ผ่านง่ายๆครับผ่านยากนะแบบนี้มาเทอุสจะผ่านก็ไม่ยอมผ่านนะเอ้าอินซากี้เล่นกับ เอ็มบัปเป้อินซากี้เล่นกับเอ็มบัปเป้แล้วเอ็มบัปเป้จอจอลงลงเอียงตัวนิดๆแล้วยิงเข้าไปง่ายๆครับโอ้ นาทีที่แปดสิบสามแล้วครับขึ้นนำสองประตูต่อศูนย์ครับ โอ้ยนักเตะฟอร์ม A มันโหดประมาณนี้แหละเพื่อนๆโอ้โหใครที่ยังไม่เคยลองนำมาเล่นเนี่ยถ้าวันไหนทีมเพื่อนๆฟอร์ม A เยอะๆเนี่ยจัดลงเลยครับมีนักเตะฟอร์ม A เนี่ยจัดลงมาครับบอกได้เลยเก่งมากๆครับ เอาอะโมเซล่า อินซากิเล่นกับเอ็มบัปเป้อินซากิอินซากิมาเอ็มบัปเป้แล้วจังหวะนี้แหมเกือบไปครับไม่ผ่านแล้วอีกฝั่งหนึ่งบังคับกองหลังให้ดักไว้ครับแล้วทดเวลาสองนาทีครับดูซิว่าจะมีประตูเกิดขึ้นเพิ่มเติมหรือเปล่าโมเซล่าโมเซล่า stamina หมดแล้วนะฮะ เอาลงตั้งแต่ครึ่งแรกนะปกติต้องลงครึ่งหลังครับเอายังได้โทริซอนมาที่มาเทอุสเทริซอนถึงเอ็มบัปเป้แล้วจังหวะนี้เอ็มบัปเป้ได้พลิกแล้วยิงด้วยซ้ายเต็มข้อเรียบร้อยครับสามประตูต่อศูนย์ครับ สามศูนย์ พูนสวัสดิ์แล้วทดเวลาแค่สองนาทีนี่มันเกินมาประมาณสามนาทีครับ เรียบร้อยครับจบไปด้วยสกอร์นี้ครับสามประตูต่อศูนย์นักเตะฟอร์ม A อย่างเดือดอย่างโหดครับอย่าลืมนำมาเล่นกันด้วยครับใครชอบคอนเทนต์แบบนี้ชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องนักบอลพันล้านไว้ด้วยนะครับคลิปนี้ครับผมคงต้องลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ